ครับขับรถไปในทางมาพ้อ
บัวงาม
บัวหลวงเด้อครับบัวเหลืองที่นี่งามดีครับ นี่เส้นทางเหมืองครับ เขตนี้งามอยู่ครับ
บ้านคุณนวลเป็นบ้านยังไง
กำลังงามครับ
จอดลาดเลยค่ะลาดเลยลาดเลยลาดเลย <laughs> จอดตามนี้จะว่ากันได้ ไปใส
ไป
่
มาแต่ทางไหน มาแต่ขายผัก ขายผักคะน้า ไป
ผู้นอกจอดถามยังคุมแลนวินอยู่
ครับมาพ้อคนหูจักก็เลยจอดเด้อครับ พี่ครับช่วงหนึ่งงามอยู่ครับ
นี่ก็เสียงน้ำนั่น ม่วงได้ผ่านลง
บัวหลวงและผักกระเฉดน้ำครับ